และนี่ก็จะเป็นบัวหิมะที่ส้มปลูกปีแรกในอเมริกานะคะ ที่จริงที่เมืองไทยส้มก็ไม่เคยกินเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนที่เห็นข้างหลังนี้ก็คือต้นบัวหิมะนะคะ ตอนนี้เหี่ยวแบบนี้แล้วเนาะ 2-3 วันก่อนยังดีเลยคือเมื่อเช้ามา น้ำหมอกลงนะคะ น้ำค้างลงแม่คะนิ้งลงเนาะกลายเป็นแบบนี้เลยค่ะ 3 องศาเซลเซียสตอนเช้ากลายเป็นแบบนี้แล้วส้มว่าจะไม่ขุดนะคะ จะรอเดือนหน้า แต่ตอนนี้ต้องขุดแล้วนะคะ เพราะว่ากลัวมันตายก่อนจะได้กินเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขุดต้นบัวหิมะกันนะคะส้มจะไม่ขุดเยอะนะ เพราะว่าจะลองดูว่ามันจะอยู่ในดินได้นานแค่ไหนนะคะ ตอนหน้าหนาว และตอนนี้ส้มจะขุดมาเพื่อลองชิมค่ะ อดใจไม่ไหวจะได้ชิมปีแรกเลยนะคะ มาลุ้นกันทุกคน กอนี้ก่อนเพื่อนเลย มันมีหลายกออยู่เนาะเดี๋ยว จะลองกอนี้ก่อนเพื่อนเลย ขุดไกลๆหน่อยเผื่อหัวมันเยอะ อุ้ยมีอยู่ค่ะทุกคน อุ้ยมีบัวหิมะ นี่นี่นี่ <laughs> มีอยู่นะคะ ลุ้นแอบลุ้น อุ้ย อุ้ยอย่าบอกนะว่าหัวเน่าแล้ว อุ้ยยังไม่เน่าหัวสวยด้วย เฮ้ยข้างล่างนี้มีหัวอย่างใหญ่เลยมันใช่บัวหิมะหรือเปล่าเนี่ย อย่างใหญ่เลยนะคะ ดูสิ จะได้กินบัวหิมะครั้งแรก อุ้ยแต่พวกนี้ยังอ่อนอยู่เลยค่ะทุกคน ยังอ่อนอยู่เลยเนาะ นี่ค่ะ ปีหน้าส้มต้องขยายพันธุ์ได้เยอะมากๆแน่นอนเลย <laughs> โอ้โห ยังหัวเล็กอยู่นะคะ ยังหัวเล็กอยู่เนาะ และนี่ก็จะเป็นบัวหิมะที่ส้มปลูกปีแรกในอเมริกานะคะ ที่จริงที่เมืองไทยส้มก็ไม่เคยกินเนาะ เดี๋ยวขอลองล้างน้ำแล้วก็จะปอกให้ทุกคนได้รับชมกันว่ามันเป็นยังไง ส้มอยากจะลองกินหัวนี้แหละ มันมีแตกๆด้วยเนาะ หัวนี้ก็น่าอร่อยเหมือนกัน นี่นะคะ ส้มก็ไปล้างมาแล้วหัวใสเลย เดี๋ยวจะลองกินเป็นครั้งแรก จะดูว่ามันรสชาติเป็นยังไง อุ๊ย มันมีรอยแตกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าแตกเพราะชื้นเกินไปหรือว่าอะไร หลายท่านที่รู้หรือ เคยปลูก อุ้ย มันดังแกรกแกรกเลยอะทุกคน มันดัง มันมีเสียงดังอะ <laughs> บอกแล้วแตกเลยนะคะ เหมือนมะม่วงฟ้าลั่นเลยเนาะ นี่ โอ้ยสีสวยสีสวย นี่ค่ะ ที่จริงไม่น่าจะเอาเปลือกออกเนาะเพราะว่า มันน่าอร่อยนะคะ เหมือนหัวไชเท้าเลย ขอดมกลิ่น ไม่ใช่หัวไชเท้า ไม่ใช่กลิ่นหัวไชเท้านะคะ เดี๋ยวจะลองกัดครั้งแรกเลยบัวหิมะ นี่นะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ ลองกินครั้งแรกอ่ะ รสชาติเหมือนมัน
ส้มขออภัยด้วยตัดเสียงตรงนี้ออกเพราะว่าส้มอยากจะพูดว่ารสชาติมันเหมือนมันแก้วนะคะแต่ส้มพูดว่ามันแจวเนาะก็เลยทำให้มันถูกต้องโดยการตัดเสียงออกแล้วพูดใหม่ค่ะสรุปนะคะส้มชิมไปชิมมาส้มก็ได้ออกมา3รสชาติก็คือเหมือนรากบัวแต่เขาไม่ฝาดเหมือนรากบัวเนาะและก็เขามีรสชาติเหมือนมันแก้วแล้วก็แห้วด้วยค่ะและนี่ก็อาจจะเป็นที่เขาเรียกว่าบัวหิมะนะคะ
เหมือนรากบัว เป็นการปลูกต้นบัวหิมะครั้งแรกนะคะแล้วก็ลองกินปีแรกลองกินครั้งแรกด้วยเนาะอร่อยค่ะอร่อยแบบว่าหวานกรอบเลยนะคะแบบว่าตอนปอกเปลือกเนาะแตกแบบว่าดังแกรกๆเลยนะคะเหมือนมะม่วงฟ้าลั่นเลยเนาะนี่นะคะอร่อยมากเนี่ยก็ยังมีหัวที่แตกของมันเองด้วยนะคะกรอบหวานมาก ส้มก็อยากให้ทุกคนลองปลูกเนาะ อันนี้เป็นการปลูกปีแรกส้มยังไม่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีนะคะท่านใดที่เคยปลูกแล้วก็ขอให้แนะนำคนอื่นนะคะช่วยคอมเมนต์แนะนำคนอื่นด้วยนะว่าปลูกยังไงจะให้มันหัวใหญ่หัวโตนะคะปลูกยังไงเก็บเกี่ยวยังไงนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ส้มต้องขอตัวลาก่อนค่ะเจอกันวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ